ออกไปแรงๆครับ ทางขึ้นบ่อลาดชัน พอประมาณ ทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง 4 ขุนพลรถบรรทุก 10 ล้อ 3 6 ล้อ 1 ภารกิจวิ่งดินออกจาก หน้างานการขุดลอก อ่างเก็บน้ำขนาดเล็กนะครับอ่างเก็บน้ำฝายโศก บ้านหินตั้งตำบลหนองแวงอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์ ซันนี่ SY 2154พี่ต้นครับตักดินใส่ครับ ดูจังหวะออกตัวโหดๆเสียภูมิออกไปแล้วต่อไปก็จะเป็นคิวของเสียทัศน์ตามด้วยป๋าเทพ หนุ่มขวัญ6 ล้อจะปิดท้ายครับ ปล่อยตัว นิ่มๆครับ ถอยเสียบเข้าไปหนุ่มขวัญโอ้เบาเบาเบาลูกพี่ <laughs> เบา ดูป่าเทพออกตัวนะครับควันดำปีหรือเปล่า ตัดถอยหลังไปครับ รถวิ่งได้สบายๆข้างล่างแห้ง ปล่อยตัว โว้ โดนครับ ทรงนี้โดน ดันตูดโอ้ดัน ไปแล้วโดนดันส่งออกไปครับ ป่าเทพ เข้าโค้ง ขึ้นบอแล้วครับ ควันดำออกแล้วควันดำออกแล้ว เนี่ยช่วงหนืดอยู่ตรงนี้แล้วครับ ควันดำปี ไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นไอ้หนุ่มหกล้อครับ หนุ่มขวัญ ปล่อยตัวครับ โอ้ เบิ้ลเครื่องได้แล้วลุยเลยครับเอาเอา เอา โอ้โห เหมือนคาดลื่นหรือว่าเหมือนไม่ค่อยปล่อยคาดหรือจะไงเอ่ย หรือไม่มีแรง ไปแล้วครับ แต่เหม็นคาดไหมเลยนะ โอ้แรงจริงๆครับ <laughs> คือแรงแก <laughs> พี่ต้นนี่มองตามเลยบอก รอดหรือเปล่า <laughs> สุดยอดสุดยอด ถอยไปข้างหลังนี่ก็จะต่ำไปเรื่อยครับ แต่ว่าระดับนี้ก็คือนู่นระดับอยู่นู่นแหละ บางๆไปเรื่อย ดินข้างล่างนี่เป็นดินแดงๆครับ ดินตับม้าตับควายตับวัว ตับหมูตับไก่ อัด100 โล เขี่ยทางหน่อย แทรกเตอร์จอห์นเดียร์ คอยเคลียร์ทางครับ กบล่อง จะได้แน่นๆวิ่งสะดวกสบาย อย่างเนียนเลยครับ สังเกตนะคนขับรถไถนี่ไม่ว่าทีมไหนมีแต่ตัวใหญ่ๆเลย เพื่อถ่วงน้ำหนักหรือเปล่าไม่รู้ คนขับรถไถรถแทรกเตอร์นี่ ระดับ100 โลขึ้นแล้วครับ ส่วนใหญ่นะ ประเภทผอมแห้งแรงน้อยเนี่ยจะไปขับ10 ล้อ6 ล้อกันหมด ประเภทไซส์จัมโบ้นี่ มาขึ้นขับรถไถครับ จากลากันเพียงเท่านี้ครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ตามต่อคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ